ไอเดีย ทูเดย์ เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอเดียทูเดย์ บาย เฮฟเล่
สนับสนุนโดย Hafele Functionality for You
สวัสดีค่ะขับมาพบกับวิกกี้และรายการ Ideas Today by Hafele ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา หกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ สำหรับรายการ Ideas Today by Hafele วิกกี้มีไอเดียมาฝากสำหรับคุณผู้ชม หรือดีไซเนอร์ที่มี passion การออกแบบดีไซน์คลาสสิก antique หรือเป็นสไตล์วิกตอเรียนค่ะ ไอเดียนั้นคือ มือจับประตูเฟอร์นิเจอร์และ accessory ต่างๆ จาก Enricona Casina
คุณผู้ชมครับ ไอเดีย Today by Hafele ในวันนี้ เรามีเรื่องราวของมือจับที่ผลิตจากวัสดุทองเหลืองมาให้ได้ชมกันด้วยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือจับแบบก้านโยก มือจับแบบดึง หรือมือจับสำหรับหน้าต่าง ล้วนเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่มีความจำเป็นสำหรับบ้านทุกหลังนะครับ ถึงแม้ว่าจะดูเป็นสิ่งเล็กน้อย เป็นแค่อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ แต่ทว่าสามารถบ่งบอกถึงรสนิยมหรือตัวตนของเจ้าของได้เช่นกัน สไตล์มือจับประตูแบบต่างๆ เป็นเหมือนการเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้แก่การตกแต่งภายใน ช่วยเพิ่มทางเลือกให้แก่ดีไซเนอร์ผู้ออกแบบตกแต่งบ้านพักอาศัย หรืออาคารสถานที่ต่างๆ ให้เลือกสรรได้ตามจินตนาการ ตอบสนองความต้องการและรสนิยมของเจ้าของสถานที่แต่ละบุคคลได้ไม่จำกัด โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่รักการตกแต่งบ้านแบบคลาสสิกพลาดไม่ได้เลยนะครับ ปัจจุบันนี้เขาก็ได้มีการออกแบบลวดลายมาอย่างมากมาย โดยได้รับอิทธิพลจากศิลปะสมัยเก่ายุคต่างๆ นั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะมือจับประตู มือจับเฟอร์นิเจอร์ และ accessory ต่างๆ มีการออกแบบหลายสไตล์หลายดีไซน์ค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ การเลือกมือจับนั้นต้องหนึ่งเหมาะกับคอนเซปต์หรือดีไซน์ค่ะ สถานที่แล้วส่วนรายละเอียดนั้น เดี๋ยวเราไปฟังกับผู้เชี่ยวชาญพร้อมๆกันเลยค่ะ
อย่างที่คุณมาริวิกได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นั้น การเลือกใช้มือจับประตูหรือมือจับเฟอร์นิเจอร์นั้น สิ่งที่ควรคำนึงถึงก็คือประสิทธิภาพการใช้งาน และ สไตล์การตกแต่งของคุณนะคะ ปัจจุบันวัสดุที่นำมาใช้ก็คือเป็นวัสดุทองเหลืองนะคะ และสีที่จะเน้นความคลาสสิกก็คือสีทองเหลืองเงาเคลือบ พี วี ดี หรือทองเหลืองรมดำนะคะ และที่จะเน้นให้มีความคลาสสิกมากขึ้นนั้น มือจับอาจจะเป็นมือจับสไตล์หลุยหรือสไตล์บาร็อกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าต้องการให้มือจับนั้นอยู่กับเรานานๆ ควรที่จะต้องมีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ง่ายๆก็คือการใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำอุ่น เช็ดทำความสะอาด สามถึงสี่ วันต่อครั้งนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ อุปกรณ์มือจับก็จะอยู่คู่กับประตูสวยๆของเราไปนานๆแล้วล่ะค่ะ
อย่างที่คุณพรนิดได้บอกไปนะครับ ว่าของสวยๆคู่บ้านควรได้รับการดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ผิวทองเหลืองธรรมชาติก็ควรหมั่นทำความสะอาดเป็นประจำด้วยน้ำยาขัดที่ใช้กับงานเครื่องทองเหลืองโดยเฉพาะ หรือจะปล่อยให้เกิดสนิมเขียวบนผิวหน้าก็มีความสวยงามไปอีกแบบ แต่ถ้าเป็นทองเหลืองชุบเงาก็ไม่ควรใช้น้ำยาปัดเงาทำความสะอาด เพราะจะทำให้ผิวชุบเงาแตกกร่อนได้ ควรทำความสะอาดโดยใช้ผ้าแห้งหมาดๆเช็ดถูก็พอนะครับ แค่นี้ประตูบ้านพร้อมมือจับสวยๆก็จะอยู่กับบ้านเราไปนานๆแล้วล่ะครับ
เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม ไอเดียที่วิกกี้นำมาฝากวันนี้ชอบไหมคะ ส่วนตัวของวิกกี้เนี่ยชอบมากๆค่ะ โดยเฉพาะสไตล์คลาสสิก antique และ Victorian style ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าชอบอย่าลืมเอาไอเดียของวิกกี้นำไปใช้นะคะ แต่น่าเสียดายจริงเลยนะคะ ไอเดีย Today by Hafele หมดลงเลยนะคะเอาเป็นว่าพบกันอีกสัปดาห์หน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลาหกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ